เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อธิบายถึงเหตุผลที่หันมาใช้ระบบ 4-3-3 ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทีมเล่นในระบบ 3-4-1-2 หรือ 4-2-3-1 มาโดยตลอด ร็อดเจอร์สส่งบูบาการี โซมาเร่ วิเฟต เอดิดี และยูริ ติลมอง ลงเล่นเป็นแผงกลาง 3 คนในระบบ 4-3-3 โดยในเกมรุกใช้ฮาวิบาลและอเดโมล่าลุกแมนปีกความเร็วสูงในการเติมเกมริมเส้น และมีวาร์ดี้เป็นกองหน้า ผู้เล่นลีดส่วนใหญ่จะถูกสั่งให้ประกบตัวต่อตัว ดังนั้นเราจะมีเพียงแค่เซนเตอร์แบ็กเท่านั้นที่ไม่โดนใครตามประกบ ทันทีที่เราจ่ายบอลขึ้นไปให้กับมิดฟิลด์ตรงนั้นมันจะแน่นไปหมด พวกเขายืนตำแหน่งได้ดีและเก่งในลูกกลางอากาศมาก ผมคิดว่าเราทำได้ดีตามแผน เราทำลายแดนกลางของพวกเขาได้หลายครั้ง แต่จังหวะสุดท้ายเรายังออกบอลในพื้นที่สุดท้ายได้ไม่ดีเท่าที่ควร จริงๆผมชอบเล่น 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 มาโดยตลอดอยู่แล้ว เกมนี้เราเลือกใช้ปีกสองข้างที่ไปกับบอลได้ดีและมีความเร็ว พวกเขาเปิดพื้นที่ให้เราด้วย skill การเลี้ยงบอล นั่นคือแผนในตอนแรก ร็อดเจอร์ยังกล่าวชมลูกทีมที่กลับมาตีเสมอได้อย่างทันควัน หลังตีเสมอได้ไม่กี่วินาที และยังปรบมือให้ลูกยิงสุดสวยของฮาวิบาร์อีกด้วย มันยอดเยี่ยมมากแน่นอน เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ แต่ผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้เล่นยังพร้อมสู้ เราเสียประตูแบบไม่น่าเสียเท่าไหร่ แต่เราก็ตอบสนองได้ทันที ประตูของฮาวิบาร์สุดยอดมาก ผมดีใจกับเขา การที่ต้องเจอกับทีมที่ชอบประกบตัวต่อตัว เราต้องการคนที่เก่งในลูกกลางอากาศ และพร้อมลุยตัวต่อตัวกับคู่แข่ง นั่นคือผมเลือกเขาและลูกแม่นลงสนาม ผมดีใจที่เขาตอบแทนผมได้ ประตูนี้สวยงามจริงๆ ร็อดเจอร์กล่าวปิดท้าย เบรนแดน ร็อดเจอร์พอใจผลงานลูกทีมหลังบุกไปเสมอกับลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก 1-1 แต่ยอมรับว่าทีมยังเล่นกันในจังหวะสุดท้ายไม่ดีพอ ลีดยูไนเต็ดได้ประตูออกนำไปก่อนจากราฟินญา แต่ถัดมา 2 นาที เลสเตอร์ก็ตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วจากลูกยิงสุดสวยของฮาวิบาน ทำให้ทั้งสองทีมต้องแบ่งกันไปทีมละ1แต้ม บางเกมที่คุณต้องเจอคุณอาจจะแทบหยุดหายใจ และเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น มันเป็นเกมที่เร็วมาก ผมภูมิใจมากกับทีม เราต้องลงเล่นติดต่อกันจากเกมยุโรป และต้องออกไปเยือนลีดยูไนเต็ด ซึ่งพวกเขามีเวลาเตรียมตัวทั้งสัปดาห์ เรารู้สภาพร่างกายของพวกเขาเป็นเช่นไร การวิ่งของพวกเขาคอยเล่นงานพวกเรา ซึ่งเราก็สู้กับพวกเขาได้ดี นักเตะของเรารับมือได้ ความยืดหยุ่นในความกล้าหาญและความสามัคคีที่ลูกทีมของผมแสดงออกมาในเกมนัดนี้ทำให้ผมภูมิใจมาก ความผิดหวังเดียวในเกมนี้ก็คือเรามีจังหวะหาพื้นที่ในการเข้าทำได้ดีแต่ก็ไปพลาดในจังหวะการผ่านบอลสุดท้ายและการสัมผัสบอลในจังหวะสุดท้ายบางทีเราอาจจะยังไม่เฉียบคมพอและนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมเสียดายในเกมนี้แต่โดยรวมถือว่าเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าแฟนบอลสามารถภูมิใจในตัวนักเตะของเราได้พวกเราเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่นสู้ได้ดี เราเห็นสิ่งต่างๆในเกมวันนี้ที่ทีมได้แสดงออกมา ร็อดเจอร์กล่าวปิดท้าย ฮาวิบานปีกจากเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับผลการแข่งขันที่ทีมบุกไปเสมอกับลีดยูไนเต็ด 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วสำหรับทั้งสองทีม ฮาวิบานทำประตูตีเสมอให้ทีมหลังถูกขึ้นนำไปเพียง2นาที และลูกนี้ก็เป็นลูกแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของบานด้วย คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องเจอกับลีด มันเป็นเกมที่เราจะต้องวิ่งกันเยอะมาก คุณต้องวิ่งและคุณต้องตั้งรับให้เหนียวแน่นโดยเฉพาะเมื่อคุณมีบอลอยู่กับตัว คุณจะรู้ได้ว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาหาคุณได้จากทุกทิศทาง ดังนั้นคุณต้องมีสมาธิในเกมเพื่อรับมือกับความแข็งแกร่งของพวกเขา คุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและผมเชื่อว่าเราสามารถทำแบบนั้นได้ แน่นอนว่าประตูจากลูกฟรีคิกของพวกเขาเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเราก็เอาคืนพวกเขาได้ดีจากจังหวะประตูของเราแล้วกลับมาสู่เกมได้ทันทีหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็มีโอกาส และโดยรวมแล้วการเสมอกันก็ดูจะเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมดีสำหรับทั้งสองทีม ร้านภูเมืองผู้ดีปรับอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อมาแทนที่โอเลกุนนาโซชาที่พาทีมกลับมาทำผลงานวนลูปอีกครั้ง โดยคราวนี้ชูให้กุนซือดังในพรีเมียร์ลีกลุกขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทน อันโตนิโอคอนเต้ที่โยกไปคุมสเปอร์เรียบร้อย บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษปรับราคาให้เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์มาเป็นเต็งหนึ่งคนใหม่ที่จะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่โอเลกุนนาโซชานายใหญ่ชาวนอร์เวย์เรียบร้อยแล้ว กุนซือวัย 48 เพิ่งจะพาทีมสะดุดอีกครั้งหลังเปิดรังพ่ายให้กับแมนซิตี้ 0-2 ชนิดที่สู้ไม่ได้ ทำให้สถานการณ์ของกุนซือชาวนอร์เวย์กลับมาอยู่ในช่วงกดดันอีกครั้งหลังถูกล้านผูยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดเป็นรายต่อไปต่อจากดีนสมิธของแอสตันวิลล่าโดยที่ปีศาจแดงก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือชื่อดังหลายคนเช่นกัน ล่าสุดสื่อเจ้าดังกล่าวปรับราคากุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดหากโซชาโดนเด้งออกจากตำแหน่งโดยยกร็อดเจอร์มาเป็นเต็งหนึ่งในราคา 5-6 หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีชื่อของคอนเต้เป็นตัวเต็งแต่คอนเต้ก็ย้ายมาคุมสเปอร์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 1 เบรนแดน ร็อดเจอร์ส 4-1 อันดับ 2 มาริซิโอ โปเชติโน่ 11-2 อันดับ 3 เซราดิน ซีดาน 5-1 อันดับ 4 เอริก เทนฮาก 14-1 และอันดับ 5 ราฟ รังนิก 14-1 แมตช์เดย์ที่ 11 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย และจะหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติ ก่อนจะกลับมาเล่นอีกครั้งในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า สำหรับผลงานส่วนตัวของนักเตะแต่ละทีม มีใครที่โชว์ฟอร์มเด่นจนติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์บ้าง เราไปดูกันเลยครับ ผู้รักษาประตูทีมครูจากนอริช ที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ผลงานของนายด่านชาวดัตช์ออกมาไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ บางเกมก่อความผิดพลาดทำให้ทีมตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อย่างไรก็ตาม บนชัยชนะนัดแรกของต้นสังกัด คือเกมที่เขาเล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาล นอริชซิตี้ยุติการไร้ชัยบนเวทีพรีเมียร์ลีก 20 นัด และเป็นชัยชนะนัดแรกบนลีกสูงสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 กองหลังเชลกันเซโลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอริกไบยี่อาจเคลียร์ลูกเปิดของคลายวอลเกอร์ได้ก็จริง แต่เขาไม่สามารถจัดการลูกเปิดของเชลกันเซโลได้ การเติมเกมทางกราบซ้ายช่วยขับเคลื่อนเกมรุกของแมนซิตี้ และก่อนหมดเวลาครึ่งแรกไม่นาน ลูกครอสทางด้านข้างก็เห็นผลอีกครั้ง เมื่อเขาเปิดมาที่เสาสองให้กับแบร์นาร์โด ซิลวาส่งบอลเข้าประตู กองหลังเคิร์ตซูมาจากเวสต์แฮม เรื่องเกมรับช่วยทีมเอาไว้ได้มาก ทั้งเคลียร์บอลและตัดบอล นอกจากนี้อดีตแนวรับเชลซียังขึ้นโขกประตูที่ 3 ซึ่งเป็นประตูตัดสินให้เวสต์แฮมเอาชนะลิเวอร์พูลได้สำเร็จ 9 จาก 10 ประตูที่ซูมาทำได้ในพรีเมียร์ลีกเกิดจากลูกโหม่ง คิดเป็น 90% มากที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นที่ยิง 10 ประตูขึ้นไป กองหลัง วาเลนติโน ลิฟราเมนโตจากเซาท์แฮมป์ตัน ฟูลแบ็กดาวรุ่งวัย 18 ปี ทำผลงานยอดเยี่ยมเกินวัย ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวา จนยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมนักบุญ และจากเกมล่าสุดมีสถิติเข้าปะทะบอลสำเร็จ 4 ครั้ง ตัดบอล 4 ครั้ง และเคลียร์บอลได้อีก 2 ครั้ง กองกลาง เบร์นาร์โด ซิลวาจากแมนซิตี้ นี่เป็นผู้เล่นที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาไว้วางใจมากที่สุดในการส่งเล่นเป็นตัวจริง ซึ่งผลงานก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามิดฟิลด์โปรตุเกสรายนี้ทำได้ดีแค่ไหน ทั้ง 3 ประตูที่เบร์นาร์โดทำได้ใส่แมนยูไนเต็ดเกิดขึ้นในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด อีกทั้งเจ้าตัวยังทำสกอร์ได้ 3 จาก 4 เกมหลังที่เล่นที่นั่น กองกลางโรดี้จากแมนซิตี้ เก็บกินแดนกลางทำให้แมนซิตี้เล่นได้ง่ายและเป็นฝ่ายครองเกมได้ตลอดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ การมีเขาอยู่ตรงหน้าแนวรับเป็นเรื่องที่อุ่นใจสุดๆสำหรับกองหลัง กองกลางพาโบเฟอร์นันจากเวสต์แฮม แนวรุกของเวสต์แฮมก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่นในเกมที่สอยลิเวอร์พูล พ่อค้าแข้งชาวสเปนิชทำแอสซิสต์จากลูกเตะมุมที่ทำให้อาริซงเบเกอร์ทำเข้าประตูตัวเองอีกทั้งยังจบสกอร์ให้ทีมในลูกที่ 2 ฟอร์นันทำประตูให้กับขุนค้อนเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันและเป็นลูกที่ 4 ในลีกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ กองกลางเอสลีย์แมตเลนไนท์จากอาร์เซนอล ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกที่ 2 ของซีซั่น ซึ่งเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลเชือดวัตฟอร์ดได้นั้น แข้งรายนี้ก็ทำผลงานได้ดีสุดๆกับบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะบอลหรือตัดบอล กองกลางมาเทียสนอร์แมนจากนอริช มิดฟิลด์ตัวยืมชาวนอร์เวเจียนเปล่งประกายฟอร์มเจิดจ้าบนชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดในเกมล่าสุด ประตูที่เขาทำได้เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกจากการลงสนาม 7 นัด อีกทั้งยังเป็นประตูแรกในลีกลูกแรกของนอร์แมนนับตั้งแต่เดือนสิงหา 2020 ที่เกิดขึ้นในสมัยที่ยังเล่นกับลอสตอฟในลีกรัสเซีย